สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาท่านมาชม เมรุโบราณนะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ที่วัดสุวรรณาราม อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งก็ ในทัศนะของผมแล้วถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามนะครับ อยากจะนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับเผื่อว่าท่านอยากจะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ อ่านี่ก็คือหลังคานะครับช่วงหลังคาที่ณปัจจุบันนี้ก็ถูกปกคลุมด้วยเครือเถาวัลย์ต่างๆนะครับแล้วก็มี ต้นตะขบนะครับกิ่งตะขบใบตะขบคลุมเอาไว้ นะครับแต่เท่าที่กระผมได้มาศึกษาได้มาดูแล้วเนี่ยน่าประทับใจมากนะครับเพราะว่ามีความสวยงาม แล้วก็จะมีอะไรลงไปให้ชมลึกๆนะครับซึ่งผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ขอเวลาเดินลงบันไดหน่อยนะครับ นี่เป็นกุฏิหลังหนึ่งนะครับเป็นศาลาการประเรียนที่ทางวัดสุวรรณารามสร้างไว้เป็นศาลาที่บำเพ็ญกุศลศพของพุทธศาสนิกชน นะครับมีอาคารสองชั้น นะครับส่วนชั้นที่ สองนั้นนะครับจะเป็นที่เก็บอัฐิ ธาตุหรือกระดูกนะครับของพุทธศาสนิกชน ท่านที่ได้ร่วมบริจาคสร้างอาคารหลังนี้ไว้ นะครับ ต้องขออภัยนะครับพื้นที่รู้สึกว่าจะ ตะกุกตะกักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมมาขออนุญาต ท่านพระสงฆ์ท่านแล้วนะครับท่านอนุญาตได้ นะครับ นี่ก็คือพื้นที่ที่กำลังจะเดินลงไปดูนะครับบริเวณ ที่เป็น เมรุโบราณนะครับ ซึ่ง เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นว่าการ สร้างเมรุ ของ คนไทยในภาคต่างๆนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็จะมีการ ทำเมรุแบบง่ายๆนะครับโดยการ ก่อกอง ฟืนนะครับก่อฟืนสำหรับที่เป็นที่ ฌาปนกิจศพของกันและกัน นะครับเวลา มีผู้เสียชีวิตไปนะครับเนื่องจากป่าไม้ของประเทศไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์มาก นะพอเราได้มี ป่าไม้น้อยลงนะครับก็ เราก็คิดในการที่จะทำเมรุนะครับซึ่งก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้มากนะครับแต่ก็ มีแนวความคิดนะครับผมเชื่อว่า สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นพยานได้เป็นอย่างดีว่านี่ก็คือเป็น บ่อเกิดอันแรกนะครับในการที่จะทำเมรุในสมัย ปัจจุบันนะครับซึ่งก็ดูรายละเอียดแล้วนะครับก็มีอิฐก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะ เมรุนี้ตั้งอยู่ที่วัดสุวรรณารามนะครับต้องขอขอบคุณ คณะสงฆ์วัดสุวรรณารามและพุทธศาสนิกชนแถวๆนี้นะครับที่ท่านได้อนุรักษ์เอาไว้ นะครับความโบราณของ เมรุ เผาศพโบราณอันนี้นะครับรู้สึกจะเป็น สิ่งที่ มีอายุมากนะครับดูก้อนอิฐนะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็การกร่อน การกัดกร่อนของอากาศนะครับ กับก้อนอิฐต่างๆนะครับก็พอมองเห็นได้ แสดงว่าผ่านการใช้งานมามากนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็คือเหล็กนะครับเหล็กที่เป็นที่รองรับ โลงศพนะครับสำหรับที่จะ เผานะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับก็คือพื้นที่ที่จะใส่ฟืนลงไปหรือใส่ถ่านลงไป นะครับส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นที่สำหรับที่จะวาง โลงศพในการเผาศพนะครับ นะซึ่งก็จะเป็นการใช้สติปัญญาขั้นดีเลิศทีเดียวนะครับในการออกแบบ แล้วก็จะมีชั้นต่างๆนะครับนี่คือหมายความว่า สติปัญญาของคนที่ออกแบบนะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับมาทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องนะครับสำหรับที่จะระบายความร้อนของไฟ นะครับก็จะมีช่องให้เห็น นะนี่ก็คือความ มี ปัญญานะครับของคนในสมัยก่อน นะครับนี่ก็คือต้นโพเล็กนะครับมาเกิดอยู่ณบริเวณนี้ นะครับนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ เมรุเผาศพสมัยโบราณโบราณนะครับ ถ้ามองขึ้นไปด้านบนสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับก็จะเห็นว่า ข้างบนนู้นนะครับก็จะเห็นเป็นรอยเขม่าวไฟ นะครับที่เวลาเผาศพแล้วก็จะมีควัน พวยพุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเห็น รอยไฟนะครับแต่ว่าการออกแบบ รู้รู้สึกว่าจะออกแบบที่ ดีมากนะครับสวยงาม นะครับ นี่ก็คือเป็นภูมิปัญญาของ พี่น้องชาว วัดสุวรรณ ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้น่าจะขึ้นกับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ มองดูรอบๆนะครับรอบๆก็จะเป็นการสร้างกำแพงเอาไว้ นะครับสวยงามนะครับ เหมาะ นะครับแก่การที่ จะ บำเพ็ญกุศลศพของพุทธศาสนิกชนในยุคนั้น นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่นะครับชาวไทยของเราควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ แล้วก็ นำเอาไปต่อยอดนะครับ เป็นภูมิปัญญาอันสวยงามต่อไปนะครับ วันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าท่านจะมาท่องเที่ยวแถวแถววัดสุวรรณาราม ก็เชิญมาเที่ยวชม นะครับ เมรุเผาศพโบราณ นี้นะครับที่ตั้งอยู่ ค่อนข้างจะติดกับศาลาการประเรียน หรือว่าศาลาการบำเพ็ญกุศลศพนะของวัดสุวรรณาราม ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมได้นะครับ กระผมเองต้องขอขอบคุณนะครับ และขออภัยสำหรับท่านที่อาจจะไม่ชอบ นะสำหรับท่านที่ชอบอ ที่จะมาดูมาพัฒนาในด้านปัญญาของเรานะครับ หรือบางท่านอาจจะนำไปต่อยอดในการพัฒนาองค์ความรู้ในการที่จะสร้างความรู้ใหม่ๆให้กับสังคมไทยของเราต่อไปมากยิ่งขึ้นนี่ก็ มาเที่ยวมาชมได้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับอย่าลืมนะครับถ้า ดีแล้วกดไลค์นะครับถ้าใช่ให้กดแชร์ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอบใจและขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ